ทางด้านของกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ลาดตระเวนสกัดการลักลอบเข้าเมืองนะคะของผู้ที่นำพาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้มีการจัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการนะคะออกทำการลาดตระเวนตามเส้นทางเดินทางอ้อมผ่านจุดตรวจบ้านพละต่อมาก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดประจำจุดตรวจป้อมหนองหลวงว่ามีผู้ที่ลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามานะคะโดยมีรถกระบะจำนวนสองคันลักษณะขับตามกันมาเมื่อถึงที่บริเวณจุดด่านตรวจบ้านพละเนี่ย รถคันแรกเห็นเจ้าหน้าที่คุณก็ทำการ เบรกกระทันหันเลยนะพอเบรกกระทันหันรถคันหลังที่ตามมาเนี่ยชนท้ายรถคันแรกแล้วจากนั้นก็ได้ถอยรถกลับอย่างรวดเร็วไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่นั้นทำการตรวจค้นส่วนรถยนต์คันแรกเนี่ยคนขับได้จอดรถทิ้งไว้พร้อมกับสัมภาระของแรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจยึดเอาไว้นะคะทั้งหมดเลยทั้งรถทั้งสัมภาระนะคะสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดก็ได้ทำการติดตามตัวเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวมาดำเนินคดีกันต่อไปต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมในระหว่างที่กองกำลังเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า เนี่ยได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบตามเส้นทางอ้อมด่านตรวจอยู่นั้นก็ได้พบแรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งคนด้วยกันเป็นชายที่บริเวณข้างทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า แม่ระมาดบ้านตากนะคะอยู่ที่บ้านหนองหลวงหมู่ที่สามตำบลท่าตำบลสามหมื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากจากการสอบถามแรงงานต่างด้าวคนดังกล่าวเนี่ยเขาไม่สามารถพูดภาษาไทยได้นะสื่อสารภาษาไทยไม่ได้เลยคุณนะกำลังพลเขาก็เลยได้มีการสื่อสารด้วยภาษาพม่าทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยนะรอรถยนต์มารับพร้อมกับพวกที่รออยู่บนภูเขาอีกจำนวนสิบห้าคนก็รวมเขาด้วยก็เป็นสิบหกคนนะนะคะเป็นชายแปดคนแล้วก็เป็นหญิงอีกแปดคนก็เจ้าหน้าที่เขาก็เลยทำทีเป็นผู้นำพาแสดงตัวออกมาว่าฉันเป็นผู้นำพานะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไป ขึ้นรถนะคะแล้วก็บอกแรงงานต่างด้าวให้พาเขาเนี่ยพาเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปพบแรงงานที่เหลืออยู่บนภูเขาเพื่อที่จะมารอขึ้นรถบริเวณข้างทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ จากการสอบถามแรงงานต่างด้าวดังกล่าวนะคะ เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยมีทั้งหมดจำนวน สามสิบสาม คนนะคะ ก็ทราบว่าแรงงานส่วนหนึ่งเนี่ยได้เดินทางไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจำนวน สิบเจ็ด คนค่ะ พร้อมกับสัมภาระบางส่วนของแรงงานต่างด้าวทั้ง สิบหก คนนะคะ ก็จะถูกขนย้ายไปกับแรงงานที่เดินทางไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาดังกล่าวเนี่ยได้เดินทางมาจากจังหวัดเมียวดีประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาค่ะ โดยผ่านช่องทางธรรมชาตินะคะ ด้วยเรือหางยาวข้ามมาฝั่งประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ
อืม
ต่อจากนั้นเนี่ยจะมีรถมารับ แล้วก็นำมาส่งบริเวณข้างทาง แล้วก็เดินเท้าเพื่ออ้อมจุดตรวจจุดสกัดกั้นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ฝ่ายปกครองของเรานะคะ
เลี่ยงเส้นทางนั่นเองใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยเขาก็จะใช้ในลักษณะการเดินในเวลากลางคืนค่ะ
ค่ะ
ส่วนเวลากลางวันเนี่ยจะนอนพักผ่อนตามป่าตามเขานะคะ เพื่อที่จะเข้าไปทำงานที่จังหวัดกรุงเทพมหานครเมืองหลวงนี่แหละค่ะ โดยเสียค่าใช้จ่ายคนละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เนี่ยบางส่วนก็จ่ายเงินแล้วบางส่วนเมื่อถึงที่หมายปลายทางก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่ละมาดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็จากนั้นพอจับกลุ่มกันได้อะเนาะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะคะ ส่งตัวไปให้ทางโรงพยาบาลแม่ระมาดแล้วเนี่ย ก็จะได้ทำการตรวจค้น แล้วก็ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็ในจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่พบกับการนำพาแรงงานต่างด้าวมากที่สุดเลยนะคุณ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อ่านดิฉันได้ติดตามข่าวมาเนี่ย พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีท่าข้ามทางธรรมชาติเนี่ยนะ
อ่า
ตรงนี้นี่แหละจะทำให้เป็นจุด เอ่อ เขาเรียกเป็นช่องว่างช่องโหว่ที่จะสามารถนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาได้
ค่ะ ใช่